สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้สถานีบ้านพระพรมีคำหนุนใจมาฝากพี่น้องทุกท่านนะคะ เรื่องเตรียมดินในชีวิตของเรา ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบสามข้อที่สามถึงข้อที่เก้าได้กล่าวไว้ว่า แล้วพระองค์ก็ตรัสกับเขาทั้งหลาย เป็นอุปมาหลายเรื่อง เป็นต้นว่า นี่แน่มีผู้หว่านพืชคนหนึ่งออกไปหว่านพืช และเมื่อเขาหว่าน เมล็ดพืชก็ตกตามหนทางบ้าง แล้วนกก็มากินเสียบ้างก็ตกในที่ซึ่งมีพื้นหิน มีเนื้อดินน้อย จึงงอกขึ้นอย่างรวดเร็ว เพราะดินไม่ลึก แต่เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น มันก็ถูกแผดเผา จึงเหี่ยวไป เพราะรากไม่มี บ้างก็ตกกลางต้นหนาม ต้นหนามก็งอกขึ้น ปกคลุมเสีย บ้างก็ตกที่ดินดี แล้วเกิดผลร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง ใครมีหูจงฟังเถิด เมื่อเราอ่านพระคำในบริบทนี้ได้พูดถึงบุคคลสองคนคือผู้ที่หว่านพืชและผู้ที่รับการหว่าน ผู้ที่หว่านพืชคือบุคคลที่พระเจ้าทรงใช้ไปในการประกาศข่าวประเสริฐ เหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้คนกลับใจและประกาศว่าแผ่นดินสวรรค์มาใกล้แล้ว หรือเป็นบุคคลที่พระเจ้าทรงใช้ให้ไปเรียกคนที่หลงหายให้กลับมาหาพระเจ้า หรือเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ให้เป็นครูผู้สอนเพื่อที่จะสอนพระวจนะคำของพระเจ้าให้คนของพระเจ้าได้รับความรอบรู้ในทางของพระองค์ ส่วนผู้ที่รับการหว่านคือบุคคลที่ได้ยินในข่าวประเสริฐของพระเจ้า หรือบุคคลที่หลงหาย เมื่อได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้าก็ยอมกลับใจกลับมาหาพระเจ้า หรือเป็นคนที่เป็นผู้เชื่อที่กำลังเรียนรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้า แต่สิ่งซึ่งต้องการที่จะหนุนใจพี่น้องในวันนี้คือผู้ที่รับการหว่าน หรือในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อที่กำลังเรียนรู้ในพระวจนะคำของพระเจ้า เราทุกคนต้องเตรียมชีวิตหรือการเตรียมดินในชีวิตของเรา เพื่อที่จะรับพระวจนะคำของพระเจ้า จะเห็นได้ว่าในบริบทนี้มีดินอยู่สี่ประเภท ซึ่งเปรียบได้ถึงคริสเตียนสี่ประเภท ประเภทแรกเป็นประเภทที่ไม่ค่อยใส่ใจในพระวจนะคำของพระเจ้า เมื่อได้ยินก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ไม่สนใจแล้วก็ไม่ทำตาม ประเภทที่สอง เมื่อได้ยินพระวจนะคำของพระเจ้า ก็ดีใจและตื่นเต้นกับพระวจนะคำของพระเจ้า แต่การดำเนินชีวิตในแต่ละวันนั้นไม่ได้ดำเนินชีวิตด้วยพระวจนะคำของพระเจ้า เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ยากลำบากขึ้นในชีวิตหรือเกิดปัญหาอะไรก็ตาม ก็ล้มเลิกได้ง่ายๆ ประเภทที่สาม เมื่อได้ยินพระวจนะของพระเจ้า แต่ก็ยังให้สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น หรือปัญหามาเป็นตัวกำหนดในการดำเนินชีวิต และสร้างความกังวลใจให้กับตัวเอง แล้วก็หลงลืมในพระวจนะคำของพระเจ้า หรือให้สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นในชีวิตมาอยู่เหนือพระวจนะคำของพระเจ้า ประเภทที่สี่คือคนที่ได้ยินพระวจนะของพระเจ้าแล้วเกิดความเข้าใจ นำมาใคร่ครวญและนำไปปฏิบัติตาม ให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นโคมส่องเท้านำทางในการดำเนินชีวิตในทุกๆวัน สิ่งที่พระเจ้ามีพระประสงค์จะสอนเราก็คือ ชีวิตของเราทุกคนต้องเตรียมดิน เพื่อที่เราจะมีความพร้อมในการรับพระวจนะของพระเจ้า เราจะต้องไม่ให้ปัญหาในชีวิตมาอยู่เหนือพระวจนะของพระเจ้า เมื่อเข้ามาฟังพระวจนะของพระเจ้าแล้วเราจะต้องตั้งใจฟัง อย่างเอาจริงเอาจัง และเอาใจใส่ ใคร่ครวญในทุกถ้อยคำที่มาจากพระเจ้า และนำมาปฏิบัติตาม อย่าเป็นคนที่ตื่นเต้นเพียงแค่ครั้งแรกที่ได้ฟัง อย่าให้ความกังวลใจหรือสิ่งใดๆในชีวิตมาทำให้เรานั้นไม่มีความพร้อมในการรับพระวจนะคำของพระเจ้า เพราะถ้าดินของเราไม่พร้อมก็จะเป็นอย่างดินสามประเภทแรก ยกตัวอย่าง เวลาที่เราจะปลูกผัก ปลูกผลไม้หรือต้นไม้ ถ้าเราอยากให้ต้นไม้นั้นเติบโตและหยั่งราก เราจะต้องเตรียมดินที่จะปลูกนั้น ชีวิตของเราก็เช่นกัน ถ้าเราต้องการให้เมล็ดพันธุ์แห่งสวรรค์เติบโตในชีวิตของเรา ดินที่จะรับพระวจนะคำนั้นต้องเป็นดินที่ดี พระวจนะคำของพระเจ้าจึงจะเกิดผลในชีวิตของเรา ร้อยเท่าบ้าง หกสิบเท่าบ้าง สามสิบเท่าบ้าง แต่อย่างไรก็เกิดผลอย่างแน่นอนนะคะ